สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องวัตถุทุกคนกันแล้วกันนะครับ ครับวันนี้ สิพา ไปขุดหนูครับพุ่น มึงแนวขุดครับ นี่ลงทุนขนาดครับ เอาไม่โคตรน้อยครับวันนี้ไปขุดโพ่นนะครับ ลงทุนมาลงทุนเบิ่งเอาวันนี้ <laughs> เอาโอเคครับไปลุ้นกันครับว่า สิมีหนูบ่ อ่ะ สิพา ไปติดตามแล้วก็ไปลุ้นไปนำกันครับ คน เตรียมใหญ่เขากำลังมา ไปไปโพ่นกันกันแล้วกันนะครับ จอมลงทุน ย้ำคือดังคักแน่เนี่ย ไป การขุดหนู มันขาดอยู่นี่มันเสา สะแม่น้องว่าพี่รถ
หนูสมออยู่
นี่มันขาดอยู่ มันขาดอยู่
ร้ายใช่แล้ว
อืม
ลงต้องถือของลงต้องถือ
ตัวใหญ่เตี๋ยวมันจะขาด เอาพี่ไอ้แดง ไอ้แดง ไอ้แดง สะลงกระพุ่น สะไปตะพุ่นเด้อแล้ววะ นี่บ่ เอา เออได้สิปาดให้ดอก เอาเมียมาดัดซอยกัน มาลัดมาลัดมาลัด เดี๋ยวจะออกดอกสายไฟไว้ไฟดอก ปลดสายไฟแล้วเนี่ย นี่มันสิมาทางนี่ได้ยิ เออ เดี๋ยว
ว่าอยู่
เออ หูมันบักไงเองวะจะมันบ่อยู่เหี่ยว
โอ้เจ็บไป
นี่มันสิมาแต่พี่มาลัดพี่
ที่สั่งกินยังสักแสน
<laughs> ลงทุนขนาด
ที่สั่งเลยสักแสนเลย
โอ้ย เป็นการขุดหนูรูปแบบใหม่ <laughs> เอาไปฟังกันเป็นแถบๆไปเลย ปีหน้ามันบ่ต้องอยู่
พอดีใหญ่ปูผักหอม
เออพอดีเลย เอ้า
หัวมันอยู่ โอ้ยลงแล้ว
<laughs>
ป้าไปป้าเอาหนูกัน
โอ้ขี้เขียบเด้อตัวไงพุ่น เฮ้ยนั่นนี่นั่นนี่มานั่น
ไอ้อยู่นี่
แมนแมนแมน
ตัวตะกันนะ
<laughs>
เดี๋ยวไม่ต้องออกทั้งทีละก้อน
เออนี่ละแต่ถ้ามีละเออหูมันอยู่นี่ทำมันอยู่นี่นี่
เออเอาเอาตัวนี้ในมันโจ้ยังงามเออเอาตัวนี้ในมันน่ะ
อยู่ไสล่ะมันคือผมอีหยัง
โง่โง่ล่อล่อกินหนูไปกันเถอะ เว้ยคุยคุบเอาหนูเว้ย เออแจกไปเลย
<laughs> เขาแค้นกูอีกแล้ว <laughs> ว่าลอยมากโพดมาดิ
มันก็บ่ออกเนาะ โง่มันอยู่กับตำบุญ
มันแมนบ่เหรอมันคือเมียแต่
โง่มันอยู่กับบุญ ได้
เอาอีก
ไปได้อยู่บ่ล่ะ ปลาอ้อย
คนหลายอยู่ เอาอีกบ่วงหนึงตัวนั้น อยู่ซ้ายแล้วบ่นี่หนู ต้องควรออกอะไรนี่ ฮะ
อยู่อยู่ พูดหูมัน หูมันทั้งรวมหมด โอ้ย มันแง่เลย
<laughs>
ตัวหูมัน
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง ไอ้อยู่จะให้ในสุกได้
หูมันไปซื่อนี่
ห่วยมันคือหยาบแท้
หูมีติดผมหูมันบ่แง่ ผมหูมัน ตายแล้ว ตายแล้วลูก นี่ดินมันบ่อยู่ค่ะมันอยู่มันออกแต่ไปโพด
โอ้ยนั่นหูมันเป็นแปลนอยู่มันสิไปใส่ โอ้ย ตัวกันแล้วบัด
เออเขาเฮ็ด
เออสิป้านนี้หรอก ตัวก็มาหมางโพดคักบ่
มันจะได้เสียหนูอยู่โพดอยู่หะอยู่อยู่ทอแล้วที่นี่
แป้หนูอยู่ทอมาทำท่าปล่อยไป
นี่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 
หูมันบ่
หูเฟื่องห้างมันห้างมัน นี่นี่กูตรงนี้กูตรงนี้ ห้างมันอยู่นี่นี่
เหตุคักเด้อตกลมแล้ว <laughs> พี่นานนี่
โอ้โหมันจะขึ้นมาอีกยัง เฟื่อง เฟื่องมันน่าโคตรเลย โคตร
โอ้ยพอออกเดี๋ยวปาน
ห้างมันอยู่นี่
ออกเนี่ยที่ละมึงก็ได้
นี่เด็กหูมัน นี่เด็กเฮ้ยหูไป
เอาอีดีพุ่นแม่นอยู่แม่นอยู่พุ่น
หูไป
โอ้ยหูมันก็สิแล่นออกตัวบ้าน
หัวมันอัดอย่างเดียว
ว่าแม่นบ่วะ มันตัวกันแล้วนี่ มากปลาน่ะหมูออกบ่แม่นหรอกเว้ย
หัวที่ร่วมกัน หัวมันไปโอ้หัวมัน
โอ้ย
อุ้ย
หูตะดึกดำบันเว้ยเนาะ โอ้
คือโหโหโหคนขาเลย
เรียบร้อย ปิดตำนานเด้อ
นี่จะนาน
ปิดตำนานโพ่นขี้เด้อ บ่มีบ่มีดอกบ่มี
เกี้ยเกี้ยเกี้ยแล้ว
เฮ้ยนี่เออ เออ
โมเมน
โอ้ยหนูน่ะหนูน่ะ
โมเมนหนูน่ะหนูยังดอกเพิ่น หนูปากกำแหลมนั่นน่ะ
หนูปิ้งตาเสีย โอ้ย หนูมัน
โมแมนแมนลูกมัน
โมเมนนะ เพื่อปลูกของดีเลยเนี่ย
ให้เบื้องบกง่ายเลยตัวนี้
จ้าไปซื้อเนาะ พูดออกแล้วเราไปได้ดิ
เอาพ่อละวัติ <laughs> อ่า
แม่งก็ได้ดีเต้ปลูกหอมมาที่ไหน
มันจะไปปลูกยังบักกันนั่น
<laughs> ว่าสวัสดีแห่มาพอได้คุยกัน
โอ้งามเลยเดี๋ยวดินพ่นไว้นี่
เออดินดีได้เนี่ย
อืม สรุปแล้ว ฟาว <laughs> จากคาดูกลายเป็นมองปูหอมไปแล้วครับ ขอบคุณหลายๆครับ เอาเอาไปให้ได้ก่อนกันแล้วกันครับฟ้าฟ้าฟ้าบนนี้